สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ แจ้ง 3 ข่าวเที่ยงคืน 8 ธันวาคม 2568 ก็มีข่าวเกี่ยวกับชาวนาข่าวต่างประเทศและข่าวกับเกี่ยวกับพี่น้องอสมด้านสุขภาพบ้างครับ ข่าวที่ 1 ครับ พรุ่งนี้ 9 ธันวาคม 2568 เวลา 13:30 น.นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติ หรือว่านบข.เป็นการประชุมครั้งที่ 2/2568 ณ ห้องประชุม 301 ตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาลนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ น่าจะมีการพิจารณาเกี่ยวกับการส่งเสริมสนับสนุนการปลูกพืชหลังนานะครับ ตอนนี้ข้าวนาปีทำเสร็จไปแล้ว ลำดับต่อไปก็จะมีเกษตรกรชาวนาเนี่ยเตรียมการปลูกข้าวนาปลังนะครับ นี่แหละครับเขาจะลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปลัง โดยให้ ผู้ที่ไม่ปลูกข้าวนาปลังนะครับ ได้รับการสนับสนุน ให้ปลูกพืช หลังนาพืชเศรษฐกิจชนิดอื่น ก็จะได้รับการสนับสนุนไร่ละ 2,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดรายละไม่เกิน 20,000 อันนี้เรื่องนี้เคยประชุมกันไปแล้วเมื่อการประชุมนบข.ครั้งที่ 1 นะครับ และมอบหมายให้กระทรวงเกษตรไปทำรายละเอียดมาเข้าที่ประชุมนบข.อีกครั้งก่อนจะเสนอครม.ต่อไป ก็คาดว่า 9 ธันวาคมพรุ่งนี้นะครับ เรื่อง ส่งเสริมปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นหลังนา โดยให้สนับสนุน ไม่ปลูกนาปังนะครับ สนับสนุน รายละไม่เกิน 10 ไร่ไร่ละ 2,000 20,000 น่าจะเข้าที่ประชุมนบข.ครั้งนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม พื้นที่ที่ไม่ปลูกข้าวนาปังก็จะมีประมาณ 1 ล้านไร่นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจในการประชุมนบข. 9 ธันวาคม 2568 รอติดตามหลังประชุมกันต่อไปนะครับ ข่าวที่ 2 ครับ ข่าวมาจากต่างประเทศครับ ที่ประเทศจีนครับเผชิญวิกฤตไข้หวัดใหญ่ H3N2 นะครับระบาดหนัก เตือนฉีดวัคซีนรีบพบแพทย์ภายใน 48 ชั่วโมง วันที่ 8 ธันวาคม 2568 ประเทศจีนกำลังเผชิญการระบาดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ HTN2 หรือว่า H3N2 นี่แหละครับ อย่างรุนแรงส่งผลให้ ผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลหลายแห่งทั่วประเทศ โดยคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนรายงานว่าขณะนี้มี 17 มณฑลอยู่ในระดับการระบาดสูง ส่วนมณฑลอื่นๆอยู่ในระดับปานกลาง ขณะที่อัตราผลตรวจเชื้อไวรัสเป็นบวกในผู้ป่วยนอกและแผนกฉุกเฉินสูงถึง 51% นายแพทย์หลี่ ต้งเจิง หัวหน้าแผนกโรคติดเชื้อโรงพยาบาลปักกิ่งโยอันระบุ ว่าไวรัส H3N2 ครองพื้นที่เกิน 95% ของการระบาดในฤดูหนาวนี้ ขณะที่ H1N1 และไวรัส B ระบาดเพียงเล็กน้อย จากข้อมูลศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของจีนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 มีการรายงาน แบบกลุ่มกว่า 1,541 ครั้งเพิ่มขึ้นเกือบ 50 เท่าจากปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่80%เกิดในโรงเรียนประถมและมัธยม แม้วัคซีนไข้หวัดใหญ่จะไม่ป้องกันโรคได้ตลอดชีวิต แต่แพทย์ยืนยันว่าการฉีดวัคซีนทุกปีมีความสำคัญ เพราะช่วยลดความรุนแรง ลดการป่วยหนักและเสียชีวิต โดยประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับความตรงของสายพันธุ์ที่คาดการณ์โดยองค์การอนามัยโลก หากตรงกับสายพันธุ์ระบาดจริงการป้องกันอาจสูงถึง 60% สำหรับผู้ติดเชื้อนายแพทย์หลี่ต้งเจิงเน้นย้ำช่วง 48 ชั่วโมงทองคือช่วงเวลาที่ยาต้านไวรัสเช่น โอเซลทามิเวียนะครับ หรือ บาโลซาเวียมีประสิทธิภาพสูงสุด หากได้รับยาล่าช้ามีประสิทธิภาพลดลงมาก ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าภาคเหนือของจีนเริ่มชะลอการระบาด ส่วนภาคใต้ยังอยู่ในช่วงขาขึ้น คาดว่าการระบาดในรอบนี้จะต่อเนื่องอีก 1-2 เดือน และน่าจะคลี่คลายก่อนเทศกาลตรุษจีนปลายเดือนมกราคม 2569 อันนี้ก็เป็นข่าวจากต่างประเทศข่าวประเทศจีนไข้หวัดใหญ่ระบาดครับ ต่อไปเป็นข่าวจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แนะนำให้พี่น้องอสม.และประชาชนที่รักสุขภาพฟังครับ ข่าวที่ 3 ครับ 8 ธันวาคม 2568 กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยขึ้นข่าว บอกว่ารู้จักโรคไข้หวัดใหญ่โรคระบาดประจำถิ่นที่ต้องระวัง โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจเกิดจากเชื้ออินฟลูเอนซาไวรัส มี 3 ชนิดนะครับในประเทศไทยคืออินฟลูเอนซา A B และ C การติดต่อผ่านการหายใจรับละอองฝอยจากน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วย มือสัมผัสกับละอองฝอยที่เปื้อนเชื้อ แล้วนำมาสัมผัสที่จมูกหรือตาก็สามารถติดเชื้อได้นะครับ สามารถพบผู้ป่วยได้ทุกกลุ่มอายุ แต่จะพบมากในเด็ก กลุ่มเสี่ยงเสียชีวิตนะครับปนเป็นไข้หวัดใหญ่และมักเสียชีวิต ก็คือกลุ่มผู้อายุ 60 ปีขึ้นไป หรือผู้ที่มี โรคเรื้อรังประจำตัวนะครับ มีโรคประจำตัว อาการของไข้หวัดใหญ่นะครับในประเทศไทยนะครับ ผู้ป่วยมักมีอาการไข้สูงเฉียบพลัน ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ หนาวสั่น อ่อนเพลีย ปวดเมื่อย กล้ามเนื้อ น้ำมูกไหล ตาแดง และตาแฉะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะหายได้เอง แต่จะมีบางกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่เกิดภาวะแทรกซ้อนและรุนแรงได้ เช่นผู้มีโรคประจำตัวหรือเด็กเล็ก หรือผู้สูงอายุนะครับ คำแนะนำเกี่ยวกับการป้องกันไข้หวัดใหญ่ 1. ปิดครับ ปิดปากปิดจมูก เมื่อไอจามทุกครั้งด้วยผ้าหรือทิชชู่ หากป่วยควรสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ล้างก็ล้างมือก่อนกินอาหาร หลังเข้าห้องน้ำด้วยสบู่และสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับ ล้างมือก่อนกินอาหารและล้างมือ หลังเข้าห้องน้ำนะครับ อันต่อไปเลี่ยงครับ เลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดคุกคีกับผู้ป่วยหรือเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนแออัดต่อไปหยุดเมื่อป่วยก็คือหยุดงานหยุดเรียน แม้อาการไม่หนักควรพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านจนกว่าจะหายดีคำแนะนำในการป้องกันของกระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยก็คือปิดล้างเลี่ยงหยุดปิดก็คือปิดปากปิดจมูกนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับล้างก็คือล้างมือนะครับเลี่ยงก็เลี่ยงการสัมผัสกับผู้ป่วยหรือสัมผัส ผู้คนที่มีแออัดในพื้นที่นะครับหยุดถ้ามีอาการป่วยไข้ไม่สบาย หยุดงานหยุดเรียนนะครับอาการหายจึงไปเรียนไปทำงานต่อนะครับ การป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนนะครับ วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับหญิงตั้งครรภ์อายุ4เดือนขึ้นไปอันนี้ให้บริการตลอดทั้งปีที่สถานบริการของรัฐนะครับ ต่อไปอีกกลุ่มที่ต้องฉีดวัคซีนก็คือผู้สูงอายุอายุ65ปีขึ้นไปครับเด็กอายุ6ปีถึง2เดือนนะครับ3กลุ่มแล้วนะครับ4กลุ่มผู้ มีโรคเรื้อรังได้แก่โรคหอบหืดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองไตวายโรคปอดอุดกั้นผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างรับเคมีบำบัดและผู้ป่วยเบาหวานผู้มี โรคเรื้อรังเหล่านี้ต้องฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ปีละครั้งครับ ต่อไปครับผู้เป็นธาลัสซีเมีย และผู้มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมถึงผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการก็ต้องฉีดวัคซีนปีละ1ครั้งผู้พิการทางสมองครับที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ปีละ1ครั้งครับโรคอ้วนครับผู้มีน้ำหนักมากกว่า100กิโลกรัม หรือถ้าน้ำหนักไม่ถึง100กิโลกรัมแต่มีค่าดัชนีมวลกาย35ขึ้นไปก็หรือว่าค่า BMI นี่แหละครับ35ขึ้นไปต้องฉีดวัคซีนปีละครั้งนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากกองระบาดวิทยา นะครับ กระทรวงสาธารณสุขเป็นข้อมูลณ8ธันวาคม2568นำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสม.และพี่น้องประชาชนทั่วไปได้รับรู้รับทราบในการป้องกันไข้หวัดใหญ่ในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ ทั้งหมดคือ3ข่าวเที่ยงคืน8ธันวาคม2568ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ